สวัสดีจ้า ยายพากินพาเที่ยวนะ วันเนี้ย ยายจะพามาดูอาหารเช้าของโรงแรมที่กักตัวนะคะ ก็มีเนี่ย มีข้าวผัด มีไส้กรอก มีไข่ มีไข่คั่วนะคะ แล้วก็สลัด แตงโม ขนมปัง อันนี้น้ำเก๊กฮวยหรือเปล่าไม่รู้ อืม หรือน้ำชายังไม่ได้ชิมดู เนี่ยก็จะประมาณนี้แหละนะ สวัสดีเช้า เช้าวันอาทิตย์ ที่โรงแรม เอ่อ เอ็ม เอ็มเบอร์ เอ็มเบอร์ ดีใจได้มาอยู่ ได้มาอยู่บ้านเราเนาะ โอเค เอกไปถ่าย เอ่อ ในห้องน้องห้องน้ำว่าสภาพโรงแรมประมาณไหน ห้องพัก เอ่อ ห้องกักตัวนะ
มีห้องน้ำนะครับ สวยมากเลยครับ ห้องนอน ทีวี
เครื่องซักผ้าด้วย
รก รกนิดนึงนะครับ
ยังไม่เจ็บ
ครับ
เดี๋ยว เอ่อ ถ้ายังไงยายจะกินข้าวก่อนนะ ก็แค่ถ่ายให้ดูว่าโรงแรมที่เรามากักตัวเนี่ย มันก็จะประมาณนี้ เอา เดี๋ยว เดี๋ยว เอก คือแม่จะบอกว่า ที่แม่มาเนี่ย แม่ไม่ได้มา เอ่อ กับทางสถานทูตส่งมา เอ่อ ยายมาคือว่ายาย เอ่อ จองโรงแรมเอง ซื้อตั๋วเครื่องบินเองมาเอง แต่ถ้าเรา เราให้ทางสถานทูตก็จัดการให้ ทางสถานทูตเขาก็จะจัดการโรงแรมให้เรา ว่าแต่เขาจะหาโรงแรมให้เราเสร็จ เราก็ต้องแต่พักฟรี แต่อย่างของยายเนี่ย ยาย จองโรงแรมเองจ่ายค่าโรงแรมเอง อืม แต่เราสามารถเลือกห้องเลือกโรงแรมได้ที่เขา ตามที่หลวงจัดจัดไว้ให้ เราจะเลือกว่าเราจะไปอยู่โรงแรม ห้าดาวโอเรียนเต็ลแชงกรีล่าไม่ได้ เราจะเลือกได้เฉพาะในในในโรงแรมที่เขาจัดไว้ให้เราแค่นั้น แต่เราสามารถเลือกราคาได้ว่าเราจะเอาค่ะ ราคาประมาณไหน ห้องประมาณไหนเราเลือกได้ในอินเทอร์เน็ต นะคะ เผื่อแบบเพื่อนๆที่แบบว่า อยากมาเมืองไทยว่ามันมีขั้นตอนยังไงมั่งมันมันมันหลายขั้นตอน บางคนก็ไม่รู้ ยายก็ไม่รู้เหมือนกัน ยายก็ต้องพึ่งพาอาศัยเพื่อนที่เขาเป็นภาษาเขาทำให้ ยายก็แค่ ตาม ตามเขา ก็เหมือนอย่างใบเอ่อ ใบรับรองจากสถานทูตน่ะ คือภาษาอังกฤษยายก็ยังไม่รู้ตอนแรก พอเราไปเช็คอินเนี่ย ที่ว่าจะจะขึ้นเครื่องเนี่ยก็จะถามว่าใบ certificate มีไหม ยายก็บอกว่ามี เพราะว่ายายรู้ว่าเพื่อนเพื่อนเขาให้เพื่อนเขาไปเอ่อขอใบรับรองจากสถานทูต แล้วก็ต้องใช้ใบเอ่อ ตรวจโควิด ว่าเราผ่านการเอ่อไม่ได้เป็นโควิด นั่นแหละคือที่สำคัญสองอย่างคือใบรับรองจากสถานทูตกับเอ่อใบตรวจโควิด ว่าเรามีใบรับรองจากการตรวจมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันแต่ก็ มาได้มาสบาย เพราะถ้าเกิดเรามีใบเนี่ยผ่าน ผ่านได้ตลอดนะ ฝากบอกเพื่อนๆทุกคนที่ยังไม่ที่ที่อยากจะมาเมืองไทยแล้ว แล้วจะทำยังไงนะคะ โอเค คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ เอาไว้เอ่อคลิปหน้า ค่อยว่ากันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยาย พากินพาเที่ยวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่เอ่อเข้ามาชมยายนะคะ สวัสดีค่ะ อืม โอเค